Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เคยได้ยินคำว่าล้มบนฟูกกันไหมครับ ล้มบนฟูกคืออะไร แล้วทำไมสิทธิพิเศษนี้ถึงมีเฉพาะคนที่รวยเท่านั้น ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆรายการ Money Buffalo Podcast นะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะคุ้นๆกับเรื่องของความรู้ทางการเงินนะครับ ที่ผมจะมีการพูดถึงเรื่องของความรู้ทางการเงินที่บ่อยมากนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยผมต้องบอกทุกท่านเลยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความรู้ทางการเงินเนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องนึงที่จะช่วยทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง ผมใช้คำว่าคนรวยกับคนจนเลยก็ได้แล้วกันนะครับ ซึ่งต้องยอมรับครับว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีกำแพงอันนึงครับที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้ว ระหว่างคนที่รู้กับไม่รู้เนี่ยครับกว่าจะข้ามมาได้กว่าคนที่ไม่รู้จะข้ามมาเป็นคนที่รู้ได้นะครับต้องยอมรับเลยครับว่ากำแพงเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ กว่าจะข้ามมาได้เนี่ยผมว่ามันใช้ความพยายามประมาณหนึ่งแต่เชื่อผมเถอะครับว่าความรู้ทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียนรู้ครั้งเดียวนะครับแต่มันใช้ตลอดชีวิตจริงๆนะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายแง่มุมนะครับที่ทำให้ความรู้ทางการเงินต่างๆนะครับมันทำให้คนรวยกับคนจนแตกต่างกันนะครับผมอาจจะยกขึ้นมาคำหนึ่งนะครับเพื่อเล่าหรือที่มาที่ไปของคำคำนี้แล้วกันนะครับว่า มีที่มาที่ไปมาอย่างไรแล้วมันทำให้คนรวยกับคนจนต่างกันได้อย่างไรนะครับคำคำนี้ที่ผมอยากจะคุยกับทุกท่านวันนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของล้มบนฟูกครับ คำว่าล้มบนฟูกเนี่ยจริงๆก็ผมว่าเป็นคำที่ผมว่าติดหูคนไทยมานานแล้วก็น่าจะได้ยินกันเรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยเวลาคนรวยๆเขาล้มละลายเขาขาดทุนมากๆเขาเจ๊งเนี่ยครับเขาไม่ได้ล้มจริงหรอกเขาไม่ได้เจ็บจริงหรอกครับเขามีแผน support แผนรองรับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีต้นทุนสูงมากคนที่ง่ายๆคือเป็นคนจนแล้วกันนะครับคนที่ไม่ได้มีทุนสูงเนี่ยเวลาล้มทีครับเจ็บจริงอะไรจริงนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าคำว่าล้มบนฟูกเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ คำว่าล้มบนฟูกเนี่ยที่ทำให้คนรวยกับคนจนแตกต่างกันเวลาคนจนล้มจริงๆคนรวยล้มบนฟูกเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือการจัดตั้งบริษัทครับ ลองสังเกตได้นะครับว่าสำหรับคนที่รวยมากๆเนี่ยเขาจะมีบริษัทยิบบริษัทย่อยเต็มไปหมดเลยครับเป็นเจ้าของบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทในเครือ1 2 3 4 5มีเป็น10บริษัทเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีทุนหนามากเนี่ยครับกลายเป็นว่าเราอยากจะจดบริษัททีนึงเนี่ยก็คิดแล้วคิดอีกกลัวเรื่องของบัญชีกลัวเรื่องของเอกสารกลัวเรื่องของรายได้จะถูก declare ต่างๆนะครับ มันทำให้เกิดรอยแยกตรงนี้เลยครับว่าระหว่างคนรวยกับคนจนนะครับคนรวยนะครับมักจะต้องจดบริษัทนะครับแต่คนจนนะครับคนที่ไม่ค่อยมีทุนมากเนี่ยมักจะกลัวการจดบริษัทนะครับซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าการจดบริษัทเนี่ยมันมีข้อดี มากมายหลากหลายมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นเอาตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเรามีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับ ปกติแล้วทางสรรพากรเนี่ยจะอนุญาตให้เราหักรายได้นะครับได้ 100,000 บาท หักค่าใช้จ่ายโทษครับ หักค่าใช้จ่ายได้ 100,000 บาท ไม่ว่าเราจะมีรายได้ 500,000 ไม่ว่าเราจะมีรายได้ 1 ล้านบาทนะครับ หักค่าใช้จ่ายได้เรทเดียวเลยครับ คือ 100,000 บาท ซึ่งผมว่า 100,000 บาทเนี่ยเอาจริงๆถ้าคนที่มีเงินเดือนผมว่าเงินเดือนสัก 2-3 หมื่นนะครับปีนึงมันใช้เกิน 100,000 เห็นอยู่แล้วครับ ดังนั้นการจดบริษัทนะครับมันจะทำให้เรา declare ค่าใช้จ่ายพวกนี้ได้ตามความเป็นจริงมากขึ้นเอาง่ายๆคือรายได้ที่เราหามาได้ครับมันถูกหักค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น เมื่อหักค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับมันก็ทำให้เหลือรายได้สุทธิน้อยลง มันก็จะเสียภาษีน้อยลงนะครับ ซึ่งไอการเสียภาษีน้อยลงเนี่ยครับมันทำให้ คนรวยนะครับมีเงินออมมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น มีเงินลงทุนไปต่อยอดมากขึ้นนะครับ และยิ่งถ้าเกิดใครมีรายได้สูงๆ อย่างคนทำงานประจำแล้วเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ผมว่าต้องทนทรมานกับเรื่องของรายได้แน่นอน เพราะว่ารายได้เนี่ยครับเขาเยอะ เสียฐานภาษี 35 แบบนี้ครับ มันไม่สามารถลดหย่อนอะไรได้มากมายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นในรูปของบริษัทนะครับ มันเสียภาษี 20% แล้วถ้าเอาเงินออกจากบริษัทแบบปกติแบบจ่ายปันผลก็เสียอีก 8 ก็คือเสียแค่ 28 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีดิฟกันอยู่ 7% upfront ก่อนเลยนะครับ ยังไม่นับว่าเรามีหักค่าใช้จ่ายที่ตามจริงนะครับ แล้วก็เรื่องของนโยบายต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่า SME Startup บริษัทจดทะเบียนขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย มักจะมีนโยบายต่างๆ เข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ มันเข้าถึงง่ายกว่าบุคคลที่ไม่ได้จดบริษัทนะครับ รวมถึงการกู้เงินแน่นอนครับ กู้เงินบุคคลถ้าไม่มีหลักประกันเลยผมว่าดอกเบี้ยมี 15 มี 10 15% นะครับ แต่ถ้าเกิดบริษัทมีหลักประกันเนี่ยผมว่า 7-8% ถึง 9 เนี่ยน่าจะได้ มันต่ำกว่า ยิ่งถ้าไม่มีหลักประกันผมว่า 10 ต้นๆเนี่ยครับผมว่าน่าจะพอทำได้สำหรับบริษัทนะครับ แล้วมันก็มีเรื่องของความน่าเชื่อถือความมีตัวตนอะไรที่มันดีขึ้นนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ทำให้เกิดการล้มบนฟูกและคนรวยกับคนจนแตกต่างกันครับ คือความรับผิดชอบที่จำกัดครับ ชื่อของบริษัทนะครับ มันชื่อบริษัทจำกัดนะครับคำว่าจำกัดต่อท้ายเนี่ยครับ คือจำกัดความรับผิดชอบนะครับไอ้จำกัดความรับผิดชอบเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้การจดทะเบียนบริษัทมันดึงดูดการจดมากๆ แล้วทำให้คนรวยคนจนแตกต่างกันนะครับ ผมอาจจะหากให้เห็นภาพแบบนี้แล้วกันนะครับ คือสำหรับคนที่เป็นบุคคลเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเครดิตบูโรถูกไหมครับ ไอ้เครดิตบูโรนะครับ มันจะติดตัวเราไปเป็นประวัติการเงินของเราไป เราจะกู้เงินได้มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับเครดิตบูโร หรือหลักประกันที่เรานำไปวางถูกไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราจดเป็นบริษัทนะครับ เราสามารถกู้เงินได้เยอะกว่าบุคคลแน่นอนในส่วนหนึ่งเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของ credibility ต่างๆนะครับ ถ้าเรามีรายได้ที่ค่อนข้างชัดเจน มีคู่ค้าที่ชัดเจนเนี่ย มันสามารถขอกู้ได้มากกว่าบุคคลเห็นๆเลยนะครับ เรื่องนี้ และทีเนี้ยครับ สมมุติว่าเราเกิดจดบริษัทแล้วทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยครับ เรารับผิดชอบหนี้สินหรือว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเท่ากับทุนจดทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่เป็นบุคคลนะครับ ไอสิ่งที่เป็นบุคคลเนี่ยรับผิดชอบหนี้สินเต็มๆแบบไม่จำกัดนะครับ มันถูกฟ้องร้องล้มละลายกันไปเนี่ยเป็นภาระติดหนี้สินกัน 3-4 ปีนะครับแต่บริษัทถ้าเกิดล้มเนี่ยมันไม่ได้มีผลเสียถึงนามตัวบุคคลนะครับผู้ถือหุ้นรับผิดชอบแค่เฉพาะส่วนที่เป็นทุนจดทะเบียนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคำว่าล้มบนฟูกนะครับผมขยายคำนี้เพิ่มเติมคำว่าล้มบนฟูกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับการที่เรามองแล้วว่าบริษัทเนี่ยครับไม่น่าจะรอดเราก็ปล่อยให้บริษัทล้มละลายไปเลยครับแล้วมันก็จะจำกัดความเสียหายแค่ในส่วนทุนจดทะเบียนเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นนะครับพอรับความเสียหายแค่เฉพาะทุนจดทะเบียนเนี่ยเราก็ค่อยจดบริษัทใหม่ขึ้นมาแล้วดำเนินธุรกิจใหม่แบบคลีนไม่มีหนี้สินเสียหายอะไรเลยนะครับซึ่งจริงๆการพูดเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมือนเป็นการชี้โพงให้กระรอกนิดนึงเป็นดาบสองคมแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าเจตนาผมที่ผมพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้เห็นประโยชน์เรื่องของความรู้ทางการเงินแล้วกันนะครับว่ามันทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนจนได้อย่างไรแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าคนรวยนะครับเกิดจะตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งแล้วเขามองดูแล้วว่า เฮ้ยบริษัทเนี่ย ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีนะแต่ว่าด้วยปัญหาเรื่องของการบริหารผิดพลาดเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยมันทำให้บริษัทเนี่ยอาจจะไปต่อช่วงนี้ได้ลำบากนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือปล่อยบริษัทล้มเลยครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอบริษัทล้มสมมติว่ามีสินทรัพย์อยู่1ล้านบาทสมมตินะครับแน่นอนพอบริษัทล้มนะครับสินทรัพย์เนี่ยจะต้องถูกขายในราคา discount ลงมาเพื่อปล่อยทอดสู่ตลาดและนำเงินไปคืนกับเจ้าหนี้ถูกไหมครับไอ้ระหว่างที่นำเอาทรัพย์ไปขายทอดสู่ตลาดเนี่ยแหละครับคนรวยเขาก็จะใช้บริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับเข้าไปประมูลซื้อหนี้สินกลับมาในปริมาณครับไปประมูลซื้อสินทรัพย์กลับมานะครับในมูลค่าที่ต่ำกว่า1ล้านบาทสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากรักษาสินทรัพย์นี้ในบริษัทเนี่ยเราต้องเสียเงิน1ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดประมูลเนี่ยมีการ discount ลงมาเนี่ยอาจจะซื้อได้ที่ราคา 50-60 บาทเท่านั้นเอง 50-60% ของราคาเต็มนะครับเท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะใช้เงินแค่ประมาณครึ่งเดียวในการ กลับเอาบริษัทเดิมกลับมาบริหารเหมือนเดิมเอาสินทรัพย์เดิมกลับมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขามองแล้วนะครับว่าบริษัทเนี่ยไม่น่ารอดอนาคตไม่ดีสินทรัพย์ไม่ work แล้วนะครับสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเขาเรียกว่า ใช้คำว่าการตกแต่งบัญชีลักษณะนี้แล้วกันนะครับน่า จะตรงเขาที่สุดครับอย่างเช่นนะครับมันทำได้หลายแบบมากคือแต่งบัญชีให้รายจ่ายเยอะๆกำไรน้อยๆนะครับโดยที่รายจ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดจากบริษัทในเครือ จ่ายให้กับบริษัทในเครือออกไปนะครับเป็นรายจ่ายเป็นอะไรออกไปจ้างบริษัทในเครือทำนู่นทำนั่นทำนี่รินเงินออกจากบริษัทเพื่อไปเข้าอีกบริษัทหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะขายสินทรัพย์บางรายการถูกๆให้กับบริษัทในเครือไปหน้าตาเฉยเลยนะครับหรือว่าอาจจะซื้อสินทรัพย์ในราคาที่สูงขึ้นจากบริษัทในเครือนะครับก็เห็นได้บ่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการปล่อยดอกนะครับในดอกเบี้ยที่ต่ำให้กับบริษัทในเครือเพื่อให้บริษัทในเครือสามารถเอาเงินไปหมุนทำธุรกิจอื่นที่มันดีกว่าเดิมได้นะครับพอหลังจากที่บัญชีถูกหมุนถูกอะไรแตกต่างถูกแบบหมุนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับบริษัทที่กำลังจะปล่อยล้มเนี่ยสินทรัพย์ก็น้อยหนี้สินก็เยอะ กำไรก็น้อยนะครับเผื่อๆอาจจะขาดทุนนะครับบริษัทนี้ก็จะถูกปล่อยล้มไปครับแล้วผู้ถือหุ้นก็จะรับผิดชอบเฉพาะส่วนแค่ทุนจดทะเบียนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยทุนจดทะเบียนมันจะไม่ได้สูงมากหรอกครับมันก็จะรับผิดชอบเฉพาะแค่ทุนจดทะเบียนท่านเองแล้วเขาก็เอาสินทรัพย์ต่างๆที่ถูกรินออกไปแล้วครับก็ไปจัดตั้งบริษัทใหม่แล้วก็ดำเนินธุรกิจต่อไปแบบคลีนเลยนะครับ ซึ่งต้องยอมรับแบบนี้ครับว่าสมมุติว่ากรณีที่เราเป็นเจ้าหนี้ให้กับบริษัทที่กำลังจะล้มละลายเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหนี้ค่อนข้างเสียเปรียบหรือว่าบางทีอาจจะยอมแบบ haircut หนี้ตัวเองจาก100นะครับอาจจะเหลือ30 40 50เลยนะครับเพื่อให้ได้เงินกลับมาบางส่วนก็ยังดีกว่าปล่อยให้สูญเปล่านะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้บริษัทล้มไปเนี่ยเขาก็รับผิดชอบแค่เฉพาะส่วน ทุนจดทะเบียนแล้วก็สิ้นสุดกันไปนะครับซึ่งต้องยอมรับแบบนี้ครับว่าตอนนี้เราอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่เรียกว่าทุนนิยมนะครับพอมันเป็นทุนนิยมเนี่ยใครที่มีทุนมากกว่านะครับก็จะได้รับความนิยมคนที่มีทุนมากกว่านะครับก็จะสามารถแบ่งแยกสินทรัพย์เข้าไปได้หลายชั้นนะครับ จดทะเบียนบริษัทได้หลากหลายบริษัทนะครับถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้มีทุนมากเนี่ยการจดบริษัทหนึ่งมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของบัญชีเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการดำเนินการแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีทุนมากๆเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายพวกนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆนะครับดังนั้นเราก็เลยจะเห็นการจดทะเบียนบริษัทที่มันเยอะๆๆๆลักษณะนี้นะครับของคนที่มีทุนค่อนข้างเยอะนะครับจะเห็นนะครับว่าการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยคนที่ไม่มีทุนนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมีเรื่องของ VAT มีเรื่องของภาษีบัญชีมีเรื่องของกฎหมายมีเรื่องของทุนจดทะเบียนต่างๆที่มันเพิ่มเข้ามาเราก็จะคิดมากแล้วนะครับเวลาที่เราจะจดทะเบียนแต่ละครั้งนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่รวยนะครับเขาจดบริษัทกันเป็นว่าเล่นจดแล้วจดเลิกจดย้ำจดเลิกจดไปจดมานะครับหมุนบริษัทหมุนสินทรัพย์กันไปมานะครับให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีแบบทุนมากๆมี power มากๆเนี่ยบางทีเรื่องของสถาบันการเงินเนี่ยเขาไปเทคสถาบันการเงินกันเลยนะครับแล้วก็อนุมัติเงินกู้ให้กับบริษัทตัวเองถูกๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับมันเป็นบริษัทในเครือมันก็ปล่อยกู้กันเองได้นะครับมันก็จะเป็นขั้นกว่าของการล้มบนฟูกขั้นกว่าของการบริหารเรื่องของการเงินนะครับ จะเห็นได้ว่าความรู้การเงินนะครับผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วสิ่งที่จะทำให้เรารู้กับไม่รู้ครับคือมันแค่นิดเดียวเองคือเรื่องของที่เราเริ่มต้นศึกษานะครับถ้าเราเริ่มต้นศึกษาเรื่องของความรู้ทางการเงินแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับเราจะเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้เงินเป็นแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องของความรู้ทางการเงินเนี่ยมันไม่ถูกสอนในระบบการศึกษาแล้วก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีหนังสือหรือว่าแบบเรียนเล่มไหนนะครับสอนเป็นชัดเจนว่าเฮ้ยไอความรู้ทางการเงินที่พูดถึงกันเนี่ยครับเราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆครับดังนั้นนะครับความรู้ทางการเงินนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับรู้ครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo ครับเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ